เสร็จแล้วครับ กินควบคู่ไปกับซอสพริก อร่อยแน่นอนครับ เทแป้งทอดกรอบใส่ในถ้วยสำหรับที่จะผสม โอเค จากนั้นก็ผสมน้ำลงไป ก็จากนั้นคนจนแป้งเหนียวข้น คนให้เข้ากันจนแป้งเหนียวข้น เมื่อคนจนเหนียวข้นแล้ว จากนั้น หยิบชิ้นปลาจีนที่เราได้ล้างสะอาดแล้วลงไปนะครับ ใส่ไปเยอะๆเลย ขยำให้เข้ากัน คนคลุกเคล้าให้เข้ากัน ใส่อีกได้ ใส่อีก พอก่อนเต็มถ้วย คนคลุกเคล้าให้เข้ากัน เมื่อเข้ากันดีแล้วครับ เตรียมทำขั้นตอนต่อไป ที่จะทำให้เกล็ดของปลาทอดออกมาสวยงาม เมื่อเข้า ลงไปในถ้วยแก้วใหญ่ๆหน่อยนะครับ เยอะหน่อย เยอะหน่อย โอเค พอก่อน ตรงนี้ครับเราจะเอาไว้สำหรับเขย่าชิ้นปลาตรงนี้ของเราครับ ให้กลายเป็นเกล็ดสวยงามก่อนที่จะไปลงทอดครับ เอาชิ้นปลาลงไป เฮ้ยอย่าตักอย่างนั้นดิลูก มันติดเนื้อแป้งเข้าไปเยอะนะ เอาแต่เนื้อปลา ฝา ให้แน่น แล้วทำการเขย่า
20-30 ครั้ง
เขย่าไปเรื่อยๆครับ จนกว่าแป้งจะคลุกเคล้ากับเนื้อปลา ให้ออกมาสวยงามจนได้ กว่าแป้งจะคลุก หยิบชิ้นปลาออกมาสิครับ โชว์หน่อยครับว่ามันเป็นเกล็ดสวยงามขนาดไหนครับ นี่มันเหมือนกับนักเก็ตเลยนะ
นักเก็ตปลา
นักเก็ตปลาจีนของเรานี่เองไว้ก่อน เหมือนกับนักเก็ตเลย โอ้เป็นไงล่ะครับผู้ชม นี่ครับทุกคน ดูครับ ชิ้นเริ่มจะสวยแล้วครับ จะเริ่มเหลืองขึ้นมาแล้วครับ ดูครับชิ้นเป็นยังไงครับ สวยงามน่ารับประทานเหลือเกินเนี่ยครับ เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับ ปลาจีน ชุบแป้งทอด เกล็ดสวยๆเหลืองทองน่ารับประทานครับ เสร็จแล้วครับ กินควบคู่ไปกับซอสพริก อร่อยแน่นอนครับ อ๋อ
ชิ้นปลา
อ้าวกินเลยครับ ลองกินดู
ผมขอจิ้มซอสแล้วกัน
จิ้มซอสแล้วก็
นุ่ม
อือหืออร่อย